คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่ผมเนี่ยรอคอยมากๆนะครับ เพราะวันนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะมาซื้อนาฬิกา Longines ของ MARTINPHU สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยพาเพื่อนๆเนี่ยมาเยี่ยมชมที่เคาน์เตอร์ของ Longines ที่ห้าง The Emporium ครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่ผมเนี่ยรอคอยมากๆนะครับ เพราะวันนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะมาซื้อนาฬิกา Longines ของ MARTINPHU จะเป็นเรือนไหน จะเป็นคอลเลกชันไหน จะเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ผมซื้อจริงๆนะครับ แล้วก็จะเป็นเรือนที่ผมเนี่ยจะใส่ตลอดทั้งปี 2022 เลย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ และตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะตอนนี้นะครับผมได้เลือกนาฬิกาในคอลเลกชันที่ผมเนี่ยต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆลองทายกันดูก่อนว่า MARTINPHU เนี่ยจะเลือกเป็นคอลเลกชันไหนนะครับ และสำหรับนาฬิกาที่ MARTINPHU จะเลือกในปี 2022 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปีหนึ่งที่ Longines เนี่ยมีการเฉลิมฉลองครบรอบ 190 ปีนะครับ เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เป็นอันดับที่ 4 ของโลก ผมก็จะเลือกเป็นทั้งหมดนี้เลยครับในคอลเลกชันที่เรียกว่า Master Collection ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นตัวจบของแบรนด์ Longines เลยนะครับ ผมเองส่วนตัวในปีนี้นะครับ จะแต่งตัวในสไตล์ที่เรียกว่าเป็น classic menswear หรือสไตล์ sartorial ที่อาจจะมีการใส่สูทใส่เชิ้ตใส่กางเกงเอวสูงนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยผมอยากจะได้นาฬิกาที่มีความคลาสสิกมากๆ แล้วได้ชื่อชั้นของ Longines ครับ ปีนี้เขาครบรอบ 190 ปีครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าปังมากๆ เพราะฉะนั้นผมก็อยากได้นาฬิกาที่เป็นตัวท็อปที่สุด นั่นก็คือในรุ่นที่ชื่อว่า Master Collection นั่นเอง คราวนี้ครับเขามีหลากหลายดีไซน์ หลากหลาย Complication ให้เลือกนะครับ วันนี้ผมเลยจัดมาให้แบบละเอียดที่สุด ในแบบที่ยังไม่มีใครทำมาก่อนในประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ ผมเลือกนาฬิกาเป็นทั้งหมด 3 หมวดด้วยกันนะครับ หมวดแรกครับ 4 เรือนแรกเนี่ยจะเป็นแบบหน้าปัดสีขาวนะครับ แล้วก็จะเป็นสาย alligator ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่สำหรับหมวดถาดที่ 2 นะครับ ใครที่ชอบในสไตล์ที่เรียกว่าเป็น stainless steel ดูแลรักษาง่ายนะครับ นี่ผมก็จะเลือกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะใส่ขึ้นข้อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมความสวยงามนะครับ และสำหรับหมวดสุดท้ายนะครับที่เรียกว่าเป็น signature ของแบรนด์ Longines นะครับ ก็คือเป็นนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดแบบ Blue Dial นะครับ นี่แน่นอนว่าผมก็จะเลือกนี่นะครับ หนัง alligator ครับสวยงามมากๆนะครับนี่เป็นสีของธีมของแบรนด์ Longines เลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาให้เพื่อนๆเนี่ยดูแบบเจาะลึกทั้งหมด 3 ถาดเลยนะครับเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ถาดแรกดีกว่านะครับราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ราคาประมาณแบบ 70,000 กว่าบาทไปจนถึงหลักแสนคราวนี้แต่ละเรือนจะมีความแตกต่างยังไงครับอย่างเรือนแรกที่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับใครที่ชอบอะไรแบบเรียบง่ายนะครับนี่มีแค่ just ตัวเลขนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขอาราบิกแล้วก็มีวันที่เรือนนี้ต้องบอกให้เลยว่าดูแบบ clean clear สะอาดสะอ้านดูสุภาพแล้วก็เรียบร้อยมากๆนะครับนี่ลองทาบขึ้นข้อนิดนึงฮะ โอ้โห ก็ดูเรียบง่ายนะครับนี่ใช้งานได้ง่ายนะครับอ่านตัวเลขเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะครับถ้าเราขยับมานะครับจ่ายตังค์เพิ่มอีก1 step นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้มานี่ก็จะเป็นเรือนที่2ครับ จริงๆเรือนนี้เป็นเรือนที่ผมเนี่ยแอบแนะนำนะครับเพราะว่าเขาจะมีการบอก Moon Phase แล้วก็จะมีการบอกวันที่เป็น sub dial ที่อยู่ทางด้านใน เรือนนี้เนี่ยนะครับเป็นเรือนที่ขายดีมากนะครับเพราะว่าได้รับทั้งความคลาสสิกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือว่าสามารถที่จะบอกข้างขึ้นข้างแรมกับเราได้ แน่นอนครับทางด้านหลังก็จะเป็นหลังเปลือยนะครับสวยงามอีกเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครที่ชอบเรียกว่าการจับเวลานะครับก็จะเป็นเรือนนี้ครับนี่เรือนนี้เนี่ย เรียกว่ามีครบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบอกวันเดือนนะครับวันที่ข้างขึ้นข้างแรมบอกเป็น AM PM นะครับแล้วก็สามารถที่จะจับเวลาได้นะครับเรือนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเรือนหนึ่งที่เป็นตัวท็อปของแบรนด์ Longines เลยนะครับ และถ้าใครที่ชอบในลักษณะก็คือหน้าปัดที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับต้องมาเรือนนี้เลยนะครับหน้าปัดอยู่ที่ 42 มิลลิเมตรนะครับนี่ ทางด้านหลังก็จะโชว์แบบหลังเปลือยนะครับเนี่ยใครที่ชอบแบบ ใส่รองเท้านะครับที่เป็นสีน้ำตาลนะครับก็แนะนำเลยว่าเป็นคอลเลกชันนี้อันนี้ก็เป็นถาดแรกนะครับที่ผมเนี่ยชื่นชอบมาก ตัวที่ผมมีความรู้สึกว่าค่อนข้างเข้ากับ Martin Phu ถ้าเป็นอยู่ในถาดนี้นะครับผมจะเชียร์เป็นตัวนี้ครับ นี่ตัวที่เป็น moon phase นะครับแล้วก็หน้าปัดแบบ clean clean นะครับสะอาดสะอ้านแล้วก็ผมคิดว่าด้วย range ของราคาเนี่ยอยู่ในราคาที่เรียกว่าสมเหตุสมผลที่สุดนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่ครบครันนะครับ นี่แน่นอนว่าหน้ากระจกของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ sapphire นะครับป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็โชว์หลังเปลือยอันนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากสำหรับถาดนี้นะครับ คราวนี้เราลองมาไล่ดูถาดที่2ครับ ต้องบอกว่าความสวยงามของการปัด finishing ของบริเวณข้อสายนะครับของแบรนด์ Longines เนี่ยทำออกมาได้อย่าง พริ้วไหว แล้วก็สวยงามมากนะครับ ผมจะลองขึ้นข้อให้ดู ใครที่ชอบนาฬิกาสไตล์ที่เป็นแบบ stainless steel อย่างเงี้ยนะฮะ สายเขาเนี่ยจะพลิ้วแล้วก็รับกับข้อมือเป็นอย่างดีนะฮะ ใส่สบายมากๆนะครับ ดูแลรักษาง่ายมาก ใครที่ต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะต้องเปลี่ยนสายหนังบ่อยๆ ก็แนะนำเป็นสายที่เป็นแบบ stainless steel นะครับ สวยงามมาก ก็จะคล้ายๆกันครับ เรือนแรกก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ เรือนที่2นะครับ ก็จะเพิ่มฟังก์ชันที่เป็น Moon Phase เข้ามานะครับ นี่ เรือนที่3นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็น chronograph จับเวลาได้นะครับ แล้วก็เรือนสุดท้ายนะครับ นี่เขามีการเพิ่มเติมด้วยสีของหน้าปัดครับ ที่เป็นสีแบบ Blue Dial นะครับ ซึ่งเป็นสี signature ของแบรนด์ Longines นั่นเองนะครับ ทุกเรือนเนี่ยนะครับจะโชว์หลังเปลือยครับ นี่จะแตกต่างกันในเรื่องของสายเท่านั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบเป็นสาย alligator ที่เป็นสีน้ำตาล หรือชื่นชอบสายที่เป็นแบบ stainless steel นะครับนี่ คราวนี้ถ้าเป็นสายที่เป็น stainless steel เนี่ย ส่วนตัวผมก็ยังชอบเป็นตัวนี้ครับเพื่อนๆ ตัวที่เป็น moon phase นะครับนี่เดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ผมคิดว่ามีความเรียบ มีความ clean นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ดูเวลาเนี่ยง่ายมากนะครับ แล้วก็ยังมีความโรแมนติกของความเป็น moon phase อยู่นะครับ นี่ สวยมากนะครับ แล้วมาถึงถาดสุดท้ายนะครับนี่ซึ่งถือว่าเป็นสีที่บ่งบอกความเป็น Longines ที่สุดแล้วนะครับ นี่เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบพอใส่มาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมาจากแบรนด์ Longines อย่างแน่นอนนะครับนี่ ตัวแรกนะครับ สวยงามมาก index ของเขานะครับ ตัวบอกเวลาเนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือเป็นขีดนะครับ แล้วก็จะมีการบอกวันนะครับ แล้วก็มีการบอกเดือนนี่หลังเปลือยเช่นเดียวกันนะครับ สายเป็น alligator แบบบานพับปีกผีเสื้อนะครับ เรือนนี้เนี่ยเรียบๆ clean clean นะครับ แต่ว่าดูโก้มากๆ นี่เห็นไหมฮะ เข้ากับลุคของผมในวันนี้เลย เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นสีของสายนาฬิกานะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยเข้ากัน ผมว่านี่คือความลงตัวที่สุดของ Longines เลยนะครับนี่เรือนนี้ก็สวยงามมาก ใครที่ชอบแบบเรียบๆนะครับ นี่เรือนนี้ก็ถือว่าราคากำลังดีนะครับ ยังไม่ถึงหลักแสนประมาณ 80,000 ไปปลายๆนะครับ นี่ คราวนี้ครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าใครที่อาจจะต้องไปงานกลางคืน อยากได้นาฬิกาที่ดูมีความ glam มีความ sophisticate มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นหลักเพชรเห็นไหมฮะ นี่เขาก็จะมีการบอกหลักที่เป็นแบบหลักเพชร จริงๆ เรือนนี้เนี่ยสามารถ day to night ได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราไปทานแบบ sit down dinner นะครับ หรือว่าอยู่ในผับ หรือว่าอยู่ในบาร์หรูๆเนี่ย เรือนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะ แล้วก็แน่นอนว่ามีฟังก์ชันของการบอกวันที่ด้วยนะครับ เวลาที่เซ็นเอกสารเจรจาธุรกิจเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะมาดูได้ว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ นี่สวยงามมากนะครับ หลังเปลือยอีกเช่นเดียวกันนะครับนี่จะแตกต่างก็คือว่ามีวันที่แล้วก็เป็นหลักที่เป็นแบบหลักเพชรนะครับนี่ สวยจริงๆนะฮะเลือกไม่ถูกเลยนะครับ เรือนต่อไปครับนี่ ก็เรียกว่า เขาก็เป็นการเพิ่มฟังก์ชันเข้ามานะครับเรือนนี้เนี่ยก็คือหลักเนี่ยจะเป็นเพชรทั้งหมดนะครับหน้าปัดเนี่ย ตัว dial เนี่ยก็เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะโชว์ moon phase นะครับแล้วก็จะโชว์วันที่แบบ sub dial ทางด้านในผมคิดว่าก็มีความคลาสสิกแล้วก็มีความสุภาพที่กำลังลงตัวมากๆนะครับนี่เดี๋ยวลองใส่ขึ้นข้อให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับ ดูเท่มากๆนะครับดูคลาสสิกแล้วก็ ดูเป็นตัวจบอะครับเพราะว่ามีเพชรนะครับนี่เวลาที่ผู้ชายใส่อะไรที่เป็นเพชรเนี่ยก็แสดงถึงความหรูหราขั้นสุดนะครับตามสโลแกนของ Longines ก็คือ Elegant is an attitude นั่นเองนะครับ นี่ แล้วมาถึงเรือนสุดท้ายนี่นะครับ เรือนนี้ <coughs> ที่คุณมาริโอใส่นะครับ เป็นคนที่ใครที่ชอบความเร็วนะครับชอบจับเวลาหรือว่าชอบฟังก์ชันที่มีความ complicate สูงสุดเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเรือนนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับนี่เรือนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปจริงๆนะครับ นี่ใส่ออกมาแล้วก็จะเห็นฟังก์ชันกลไกนะครับรู้เลยว่าเป็นคนที่รักแล้วก็หลงไหลในเรื่องของกลไกของนาฬิกา อย่างแท้จริงนะครับ คราวนี้ครับจากทั้งหมด3ถาด เพื่อนๆลองพิมพ์มาดูก่อนว่า Martin Phu จะเลือกเป็นแบบไหนดีครับจะเป็น steel ดีจะเป็น alligator นะครับที่เป็นหน้าปัดสีขาวแล้วก็สายสีน้ำตาลหรือจะเลือกเป็นถาดที่เป็น alligator สีน้ำเงินนะครับ ลองพิมพ์มาดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยนะ เรือนที่ผมเนี่ยจะเลือกหรือว่าถาดที่ผมจะเลือกนะผมบอกให้เลยว่าผมเลือกจากถาดนี้ก่อนเลยครับ นี่ถาดที่เป็น alligator นะครับ นี่ผมจะเลือกจากถาดนี้เลยนะครับแต่ใน4เรือนนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นข้อให้เพื่อนๆดูแบบละเอียดเจาะลึกว่าผมเนี่ยจะเลือกเป็นตัวไหนในรอบ final ครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็มาถึงถาดที่ผมเลือกนะครับนี่ผมเลือกเป็นสายที่เป็น Blue Alligator นะครับนี่ก็จะมีทั้งหมด 4 เรือนด้วยกันนะครับเรือนแรกเป็นแบบ Index ธรรมดาเรือนที่2นะครับเป็นแบบหลักเพชรมีวันที่นะครับเรือนที่3นั้นคือหลักเพชรแล้วก็มี Moon Phase เรือนสุดท้ายครับก็เรียกว่ามาแบบ chronograph จัดเต็มเลยนะครับและเรือนที่ผมจะเลือก ซื้อนาฬิกากลับบ้านในวันนี้นะครับเพื่อนๆทายกันถูกหรือเปล่าเอ่ยได้แก่ เรือนนี้ครับนี่ ผมเลือกเป็นหลักเพชรครับแล้วก็เลือกเป็นตัวที่เป็น Moon Phase นะครับก็มีความสวยงามมีความหรูหราในแบบฉบับที่ผมคิดว่าเข้ากับ Martin Phu ที่สุดนะครับเพราะส่วนตัวเพื่อนๆก็คงทราบอยู่แล้วว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ออกงานอีเวนต์ตลอดนะครับบางครั้งก็ไปทานดินเนอร์ในช่วงเวลายามค่ำคืนเพราะฉะนั้นผมเองยังไม่เคยมีนาฬิกาที่เป็นหลักเพชรเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมรับเป็นเรือนนี้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวถ้างั้นเนขออนุญาตนะคะตั้งเวลาแล้วก็ปรับสายให้พอดีกับข้อมือนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ครับนี่เป็นไงครับเพื่อนๆทายกันถูกหรือเปล่าครับนี่จริงๆต้องบอกก่อนว่าทั้ง3เรือนเนี่ยสวยเหมือนกันหมดแต่ว่าสวยกันคนละแบบนะครับใครที่เรียกว่าชอบแบบเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็นแบบเพชรก็ได้นะครับก็เหมาะกับตัวที่เป็น index แบบเรียบๆธรรมดานะครับส่วนใครที่แบบว่าอยากจะได้แบบ option สุดนะครับให้เลือกเป็นตัวนี้แทนนี่นะครับก็แน่นอนครับเดี๋ยวเรารอปรับสายกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะใส่ขึ้นข้อให้เพื่อนได้ชมกันครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะปรับเวลาปัจจุบันแล้วก็ปรับข้อสายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ โอเค ได้เลยครับ
เดี๋ยวลองสวม
เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ
สวยงามมากนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือของเขาเนี่ยใส่ง่ายมากนะครับนี่ โอ้โหตั้งมาแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
สวยงามเป็นไงครับเพื่อนๆนี่ขอให้ดูอีกสักหนึ่งรอบ เป็นไงฮะ สวยงามมากจริงๆมีความหรูหรา มีความ elegance นะครับการปัด finishing งานทั้งหมดเนี่ยคือบอกได้เลยว่าดีมากนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับของ Longines เนี่ยเขามีการปรับระยะเวลาในการรับประกันสำหรับตัวเรือนที่เป็น automatic นะครับแบบนี้เป็น 5 ปีเต็มเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นแบบ ควอตทั่วไปก็เป็น 2 ปี
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้แต่ผมจะบอกให้เลยว่าสบายใจเพราะว่าของ Longines นะครับเขาอยู่ในเครือของ Swatch Group และ Swatch Group เนี่ยมีเรียกว่าศูนย์ซ่อม service แล้วก็บริการหลังการขายเนี่ย
ค่ะ
ที่ได้มาตรฐานนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้เป็นเรือนนี้ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวนึงขออนุญาตออกใบรับประกันให้เลยนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ได้เลยครับนี่เขาก็จะมีกล่องมีถุงมีคู่มือต่างๆให้นะครับและถ้าใครซื้อรุ่นที่เป็นแบบว่าเป็นหลักเพชรเนี่ยเขาก็จะมีเป็นใบ cer ของเพชรมาให้ด้วยใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะได้นาฬิกา Longines สวยๆแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะมาได้ที่ชั้น M ครับที่แผนกนาฬิกาของห้างสรรพสินค้า The Emporium นะครับตอนนี้ Longines นะครับเขามีการขยายเวลาในการรับประกันนาฬิกาเป็น 5 ปีเต็มนะครับนี่แล้วก็มีศูนย์ซ่อมบริการที่มีมาตรฐานแล้วก็เป็น worldwide ด้วยนะครับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานหน้าร้านของ Longines ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ